ดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องโบศรีบีพีฟาร์ม มื้อนี้เฮาสิมาฉีดยางัว ฉีดยาบำรุง เตรียมผสมพันธุ์นะครับผม เพราะว่าลูกเพิ่นก็ได้อายุตั้ง 3 เดือน 4 เดือนแล้ว แต่ก็บ่ได้บำรุงเพิ่น เพื่อสิบำรุง เพื่อสิให้เพิ่นเป็นสัด แล้วก็สิได้ผสมครับผม ยาบำรุงเฮาก็สิมีอยู่สองตัวเท่านั้นดอก ก็สิใช้ AD3E กับซีลีเนียมบวกกัน สองตัว ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
จักอาทิตย์
4 อาทิตย์
ติดต่อกัน
ติดต่อกันครับ
มีแต่ยาฉีดไม่มียากินบ่
ไม่มียากิน มีแต่ยาฉีด
ให้น้องจับใส่ เฮาฉีดหม่องอื่นได้บ่ คันบ่ฉีดอยู่คอ
มันฉีดบ่ได้ มันได้อยู่ส่วนนี้ ส่วนคอนี่แหละ
บ่ เฮาฉีดข้างหลังก็บ่ได้หรอ
ข้างได้ ได้อยู่ทางหลังสะโพก ต้องมีกล้ามเนื้อนะ เพราะว่าแต่งัวมันจ่อยก็บ่กล้าฉีดนะ มันบ่มีกล้ามเนื้อให้ฉีด
ฉีดข้างเก่าบ่มึง
ใกล้ๆ กัน แต่บ่ให้แนวแบบว่าบนล่างนะ จะให้แนวขวาง ดูดู เป็นยาเหนียว ฉีดยากเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เพื่อเป็นการเตรียมหยังก็เตรียมให้มันเป็นสัดบ่อ้ายว่า
ให้รังไข่เพิ่นสมบูรณ์ มดลูกสมบูรณ์ แล้วก็เตรียมการเป็นสัดเพื่อที่จะผสมในรอบใหม่ เพราะว่าลูกเพิ่นก็อายุ 3-4 เดือนแล้ว สมควรที่ได้ผสมแล้ว แต่เพิ่นยังบ่ได้ขึ้นนะ
ตัวนี้เหมาะสำหรับเฮ็ดกับงัวเป็นประเภทใด
ก็
หรือว่าเหมาะสำหรับ
สำหรับแม่พันธุ์โลดแหละ คันสิเว้าก็ได้ก็เป็นแม่พันธุ์
แต่ว่าเราปล่อยให้เขาเป็นสัดเองได้บ่หรือว่า เราเร่ง
ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเรา บ่อยากท่าเวลานะคือมันมีวิธีการที่มันเฮ็ดให้มันเร็วขึ้นเราก็ต้องเฮ็ด แต่ก่อนสิมาเฮ็ดตัวนี้ก็ต้องฉีดยาพยาธิถ่ายพยาธิชุดใหญ่ซะก่อนได้อย่างที่อยู่ในคลิปก่อนที่เคยลงไปอะครับ
เพราะว่างัวตัวนี้คลิปครั้งก่อนเนี่ยเฮ็ดน้องว่าไอ้มันบ่ท้องจักเทื่อแม่นบ่ฮึ
แม่นตอนนั้นบ่ท้องจักเทื่อ
เราก็บำรุงมันจั่งซี้นี่บ่
แม่น ก็ลูกบำรุงลักษณะเดียวกันบัดนี้อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็มาซ้ำอีกสิ
มัน
4 อาทิตย์นะ
ตอนนั้นมันบ่ท้องมา2 ปีบ่ฮึที่เราเลี้ยงมา
ปีครึ่ง ปีครึ่ง จนมาได้ลูกสาวตัวนี้แบบนี้ โดยการวิธีการเฮ็ดแบบนี้แหละมันก็ออกมาเป็นตัว
คือบำรุงรังไข่
บำรุงรังไข่ มดลูกว่าร่างกายเพิ่นให้มัน มีความพร้อมในการกลับสัดนะเพื่อที่จะผสม
อืม
แล้วล่ะครับมื้อนี้ หาวอดๆแล้วมัน เป็นงัวเจ้าของดอกจั่งเฮ็ด
อืม
<laughs> งัวผู้อื่นก็บ่ได้เฮ็ดดอกครับผม
ก็ให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอเพิ่นไป
เป็นหน้าที่ของหมอเพิ่นไป
ตัวนี้เป็นงัวเจ้าของเราก็เลยกล้าที่จะ เฮ็ดกล้าที่จะบำรุง
เป็นการศึกษา เลี้ยงดูภายในคอกเจ้าของดอก คันผู้ใดบ่สามารถที่จะฉีดยาเองได้ก็ปรึกษาสัตวแพทย์เด้อครับ
ดีกว่า
<laughs> ดีกว่า
แล้วก็เพื่อป้องกันอันตรายเนาะ
อันตรายจาก
งัว
งัวเพราะว่างัวแต่ละตัวนิสัยบ่คือกัน
คันงัวเราเองเราก็จะรู้อยู่แต่บางคนเลี้ยงมาเป็นแบบ ปีสองปีสามปีจั่งซี้ก็ยังบ่ทันรู้จักใจงัวเจ้าของก็มี
ก็ยังบ่จักนิสัยว่ามันสิไปจั่งใดมาจั่งใด
เพราะว่าใจสัตว์เนาะเราเว้านำมันบ่ได้ <laughs> บ่รู้ว่ามันต้องการจั่งใด
แม่น
ก็คือระวังไว้
อย่างนี้ก็นี่ผลงานที่เฮ็ดการบำรุงรักษาแบบนี้ออกมาเป็นตัวจั่งซี้นะครับนี่ลูกสาว KM68 ครับ ดีใจหลายงัวตัวนี้เฮ็ดได้ แต่ขี้ดื้อหน่อยหนึ่ง อันนี้ครับเบ้ลูก
มัก ลีลาขนาด
ลีลา บ่อยากให้บาย
ตัวนี้สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อยู่บ่หรือจั่งใดหรือเบิ่งก่อน
เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เลยแหละตัวนี้เก็บไว้เป็นแม่เค้าแม่รักเลยบ่ได้ขาย
แฮปปี้นี่บ่หรือว่าสวย
ทั้งสองตัวนี่แหละ คันบ่ผิดพลาดประการใดญ้อนว่าไปเกิดโรคหรืออิหยังระบาดอย่างหนักที่รักษาบ่ได้ ก็สิอยู่นำกันตลอดล่ะ
อืม
พู้นทางหลังพู้นแนวสิเปิดราคา <laughs> ไปพาไปเบิ่งไปชมงัวอีกครับผมทางหลังพู้น <laughs> ถูกบักใหญ่นี่ โอ้ต้น หาแนวรอเพิ่นกัน
เพิ่นว่าเขาสิเอาหัวอาหารให้เพิ่นกินแน่เนาะ
มาเรียนพี่ ตัวมาในโลกนะ สำหรับงัวตัวนี้ก็เป็นแม่ฮินดูบราซิล ชื่ออ้นต้น สถานะท้องอยู่5 เดือนครับ เจ้ารัก8 ล้านบอก ของสสกุยสุวิทย์ บราซิลใส่บราซิลครับตัวนี้
แม่หางใหญ่แฮง
ตัวนี้ยาวใหญ่ความสูง160ครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ800 กิโลใหญ่แห้ง งัวส่งดีอยู่เสียอย่างเดียว ถ่ายต่ำไปนิด <laughs> แต่ก็สิเอาลองมาเปลี่ยนแม่พันธุ์เบิ่งว่าสิเป็นได้จังใดซ้ำใด ใบหูงามครับไว้สวยอยู่
ไปเบิ่ง
มาเบิ่ง
สาวกขี้ดื้อ
มาเบิ่งตัวอีสาประจำคอกจ้ะ โผล่หน้ามาดินั่นละ <laughs> ตัวนี้ชื่อแม่แองกัส สถานะท้อง2 เดือนกับ KF6 ถึง KF72
ตัวนี้ก็สมเองคือกัน
ตัวนี้ผสมเองครับกับมือเลยตัวนี้ ตัวนี้ท้อง2 เดือนแล้วกับ KF72 จอมขี้ดื้อ แยกลูกขึ้นแล้วทั้งคุณ ทั้งที
จอมโวยวาย
ตัวนี้คือน้องซันนี่ น้องซันนี่ลูกสาวพ่อกัมโบ้ KF31 อายุ8 เดือน อายุ8 เดือน ทักทายกล้องหน่อยค่ะ เนื้อหนังมาดีครับ KF31 ยอมรับว่าผลงานดีหลาย ต้นโตหนังตัวหน่อยอยู่
จักเดือนก่อนเนี่ย
อายุ8 เดือน บ่เกี่ยวกับสีขอให้หนังมา <laughs> งามคือเก่า
โอเค
สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหยังก็จังติดตามกันต่อไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม